ถังเดิมๆเลยฮะ พวกนี้เดิมหมดคาบู มิคุนิ มิคุนิแท้ฮะ คอยไฟอิเคดะแท้เลยนะฮะ ตัวนี้แฮนด์ดูนะฮะ ชุดกกหาง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง จะสแตมป์ติดไว้หมดเลยนะฮะสวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องตัดหญ้ามากีต้า อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะ ตัวนี้ตัวแท้เลยนะฮะ ตัวนี้ฝาสตาร์ทแท้เลยนะฮะ จะมีจุดนะฮะ จุดสี่มุมนะฮะ ตัวแท้เลยฮะ แต่สติกเกอร์ผมเปลี่ยนใหม่ครับ แค่สติกเกอร์เฉยๆครับ ถังเดิมๆเลยฮะ พวกนี้เดิมหมดคาบู มิคุนิ มิคุนิแท้ฮะ คอยไฟอิเคดะแท้เลยนะฮะ ตัวนี้แฮนด์ดูนะฮะ ชุดกกหาง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง จะสแตมป์ติดไว้หมดเลยนะฮะ ตัวนี้แท้เลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้ผมเอาแค่มาล้างทำความสะอาดแค่เฉยๆครับ เนี่ยบังเอกลักษณ์ของมากีต้าจะเป็นบังที่ติดมาจะเป็นบังเล็กนะฮะ ที่เปลี่ยนไปก็จะมีใบมีดนะฮะ หัวเกียร์เดิมๆนะฮะ มาแบบนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ เนี่ยฮะ เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันนะฮะ ติดง่ายครับ ฟังนะตัวนี้เครื่องดีเลยฮะ เครื่องฟิตติดง่ายเลยนะ เอกลักษณ์ของสองจังหวะจะมีควันนะ ชุดนี้จะแถมสายสะพายและใบมีดพร้อมใช้เลยนะคะ ให้เรียบร้อยนะฮะ เดิมๆนะ สวยครับตัวนี้นะฮะ สนใจติดต่อได้นะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการ ลองปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทใหม่ สตาร์ทติดทุกรอบเลยนะฮะ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ